ถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้มีรายได้ในส่วนท่องเที่ยวมาช่วยแต่ว่าการท่องเที่ยว ในช่วงหลัง นะครับตอนใกล้ปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เริ่มมีผลกระทบ สองด้านนะครับด้านหนึ่งจากนโยบายของจีนในการที่จำกัดนักท่องเที่ยวที่ อยู่ในกลุ่มของอาจจะใช้จ่ายน้อยหรือว่าคุณภาพไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ในเรื่องของ กลุ่มทัวร์หรือว่าอะไรเงี้ยในการออกนอกประเทศเพราะฉะนั้นก็เริ่มมีสัญญาณของกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงนะครับที่มาประเทศไทยนะครับแล้วก็มาตามด้วยในช่วงของ เหตุการณ์ เรื่องของการประท้วงอะไรต่างๆในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของ ภาคของการท่องเที่ยวเนี่ย นะฮะ จำนวนนักท่องเที่ยวนะครับก็ลดลง นะครับในไตรมาสหนึ่งนะครับลดลง 5.8% นะครับมีนักท่องเที่ยว 6.6 ล้านคนในขณะที่ปีที่แล้วไตรมาสแรกเนี่ยมีถึงตั้ง7ล้านคน ครับ นะครับ งั้น ในปีนี้เนี่ยนะครับในภาพของ เศรษฐกิจนะครับอย่างที่ได้เรียนนะตั้งแต่ต้นปีนะครับในการมองภาพของปัจจัยสนับสนุนนะครับก็ยังอยู่ที่ มีความหวังหรือว่าความคาดหวังเนี่ยผูกอยู่กับในเรื่องของเศรษฐกิจโลกแล้วก็การค้าโลกที่คิดว่าจะ เพิ่มขึ้น นะฮะ ในขณะที่ เรื่องของแรงกดดันอื่นๆจากตลาดโลกก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับในเรื่องของราคาน้ำมันอัตราเงินเฟ้อในโลกก็ยังอยู่ในแนวที่ ต่ำ นะฮะทางอเมริกาก็บอกว่าคงไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปจนถึง ปีหน้านะฮะ แต่ปัจจัยเสี่ยงที่เป็นห่วงนะครับในช่วงต้นปี นะฮะก็มีอยู่ หลายอย่างนะครับอย่างที่เรียนการส่งออกยัง ติดลบเนี่ยก็ เป็นห่วงว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นเนี่ยมันจะส่งผลมาถึงประเทศไทยหรือว่าประเทศไทยภาคส่งออกเนี่ยจะ ได้ประโยชน์ มากแค่ไหน นะครับในประเทศไทยเองในบางสาขาของการผลิต